สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตรยกระดับความมั่นใจด้านมาตรฐานสถานที่จัดงานและบริการที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการกลับมาของนักธุรกิจกลุ่ม MICE เร่งสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้แก่ประเทศไทยในเวทีโลกอย่างยั่งยืนพร้อมขับเคลื่อน MICE for All หรือธุรกิจ MICE เพื่อคนทั้งมวลโดยเริ่มจากการจัดทำคู่มือแนวปฏิบัติการจัดประชุมและนิทรรศการที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design Guidebook เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เป็นมาตรฐานสากลสำหรับคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายตามแนวทางสากลว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
การที่เราสามารถที่จะมีมาตรฐานโดยเฉพาะสำหรับคนทั้งมวลเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้รับความสะดวกสบายนะคะแล้วก็มีความมั่นใจเกี่ยวกับสถานที่จัดงานของประเทศไทย
ก็เป็นมิติใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราทำตามกรอบทางด้านนานาชาติเรื่องของ เอส ดี จี ในการที่จะทำเรื่องการบริการทางด้าน MICE ให้เท่าเทียมถึงทุกวัยทุกอายุ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีแผนระยะ ห้า ปี ซึ่งก็จะต้องส่งเสริมให้กับทางภาคธุรกิจทางด้านการจัดประชุมนิทรรศการในการที่เตรียมสถานที่เตรียมการบริการให้เหมาะกับคนทุกวัยทุกเพศ แล้วก็คนที่ for all นะครับทุกๆส่วน
Third Age ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็วัยชราที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราต้องมีการบริการที่เตรียมความพร้อมตรงนี้ ซึ่งทาง TCEB เองเราจะเริ่มต้นด้วยโครงการภายใต้ ที เอ็ม วี เอส Plus for All ซึ่งมีทั้งหมดตอนนี้ที่อยู่ในโครงการเราทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะในการที่เราจะผลักดันตรงนี้ร่วมกับทางสมาคมโรงแรมไทย แล้วก็สมาคมอื่นๆที่เป็นพันธมิตรกับเรานะคะ
No one shall be left behind. Here comes
ล่าสุดสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ได้จัดเวทีเสวนาเรื่องการปรับปรุงอารยสถาปัตย์เพื่อส่งเสริมการจัดประชุมและงานแสดงนิทรรศการที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ MICE for All พร้อมเปิดตัวคู่มือแนวปฏิบัติการจัดประชุมและนิทรรศการที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design Guidebook ในแบบออนไลน์ที่เมืองอุดรธานีพร้อมเชิญชวนผู้ประกอบการและผู้นำองค์กรทั้งจากภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชนร่วมกันปรับปรุงและพัฒนาตึกอาคารสถานที่จัดงานรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวและโรงแรมที่พักร้านอาหารตลอดจนบริการที่เกี่ยวข้องให้ได้มีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่พร้อมรองรับคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายให้ทุกคนสามารถเข้าถึงสถานที่และบริการต่างๆได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมร่วมกันขับเคลื่อนและยกระดับจังหวัดอุดรธานีสู่เมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมธุรกิจ MICE for All และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในระดับมาตรฐานสากลอย่างยั่งยืนครับ
อุดรธานีเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการที่จะต้องยกระดับให้มันเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ถ้าเรามีอารยสถาปัตย์มันก็จะทำให้เรามีความพร้อมในการต้อนรับทุกคน
รูปแบบก็คือเราจะมีการจัดทำไกด์บุ๊กให้ ตั้งแต่เรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ รูปแบบการให้บริการในแง่ของสาธารณะ ตั้งแต่การเดินทางที่พัก ร้านอาหาร ในเรื่องของการปรับปรุงสถานที่นี้อย่างไรก็ดี มีความจำเป็นที่จะต้องนำเอาอารยสถาปัตย์เข้ามาเป็นองค์ประกอบ เพราะว่าในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะรองรับคนที่เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสามารถรองรับคนในทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
ทางผมเนี่ยซึ่งรับผิดชอบกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้ตระหนักนะครับก็คงกลับไปเนี่ยเชิญชวนนะฮะแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิก ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว ต้องมีทางลาดมาตรฐานของอารยสถาปัตย์คือหนึ่งต่อสิบสองก็ยินดีครับ
คิดว่าในการเตรียมการตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการที่จะนำให้นักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเมืองแห่งนี้ ซึ่งทางเมืองเองเขาก็เตรียมความพร้อมไว้เยอะมาก ทางภาครัฐและภาคเอกชนเขาก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วสำหรับการต้อนรับคนที่จะมาเที่ยวในอนาคตต่อไปค่ะ
ร่วมกันปรับปรุงและพัฒนามาตรฐานสถานที่จัดงานและบริการที่เกี่ยวข้องเดินหน้าสู่เป้าหมาย MICE for All ธุรกิจ MICE เพื่อคนทั้งมวลอย่างยั่งยืนครับ
Oh, nature and wonderful.